สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม Tatonk Speed นะครับ มาแนะนำกรองรุ่นใหม่นะครับชุดปากแตรกรองรุ่นใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นอันเดิมจะเล็กกว่านะครับชัดเจนเลย ตัวใหม่จะใหญ่โล่งกว่าครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มกันรอยนะครับผมไม่แกะออกนะครับข้างในจะเป็นสีเงิน ตัวนี้จะใส่แป้นปากแตรแบบนี้นะครับเหมือนเดิมเลยฮะใส่ได้ใช้ได้กับถ้าเป็นคาบูเดิมก็ไม่ต้องขยายนะครับถ้าเป็นพวกคาบูแต่งก็ขยาย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ ใส่คาบูแต่งก็ต้องขยายตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะใส่ ให้ดูนะครับวิธีการใส่ ถอดกรองเดิม ก็ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ แผ่นตรงนี้ก่อนแล้วก็ จะเป็น แผ่นโชคนะครับ ถ้าเป็นคาบูแต่งแผ่นโชคเขามีอยู่ที่คาบูอยู่แล้วนะครับก็ใส่ตัวนี้เข้าไปได้เลย ตัวนี้ต้องใส่แผ่นโชคตรงนี้นะครับ ก็ชิ้นนี้วางข้างบน ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ โอเค นี่นะครับนี่ใบโชคก็ปิดได้แบบนี้นะครับ เราใส่ ตัวกรองลงไปนะครับ ขันตรงนี้ ให้แน่นก็ใช้ได้แล้วครับ ถ้าเป็นคาบูแต่งนะครับก็ไม่ต้องใส่ชิ้นนี้นะครับเพราะว่า ในคาบูแต่งเขามีใบ โชคอยู่แล้วนะครับใส่ตรงนี้ได้เลย ใส่ให้ดูก่อน นี้นะครับ ใหญ่ๆโล่งๆนะครับไม่มีอั้นนะครับ เดี๋ยวผมแกะ นี่ออกนี่ครับโอ้โหสวยเลยครับ เป็นไงครับเงาเงาเลยครับ ปิดไว้ก่อนนะ จะใช้แล้วค่อยเอาออก มันจะเป็นรอยนะครับตัวนี้ ก่อน นะครับ ฝากไปด้วยนะครับเพจ Scooter DIY Thailand นะครับ by Tatonk Speed นะครับหรือว่า Facebook Tatonk Speed เลยนะครับ ทักแชทผมมานะครับ สอบถามอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องนะครับหรือว่า อะไรต่างๆนะครับที่แต่งเครื่องนะครับทักมาเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณครับ